79 A union B A union C A intersect C เท่ากับเซตว่าง B intersect C A intersect B แล้ว C คือเซตในข้อใด นี่เราก็วาดสามวงนะ เราก็วาดสามวงเซต A B C ก็วาดใหญ่ๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆ นี่ก็เป็น A B C แล้วก็ใส่ไอ้ช่องที่มัน intersect กันไปก่อนเนี่ย A intersect B นะ A intersect B B intersect C แล้วก็ C C คือเซตในข้อใด A intersect C เท่ากับเซตว่าง A intersect C เท่ากับเซตว่างก็คือไอ้ตรงนี้ไม่มีสมาชิก A intersect C ก็เท่ากับเซตว่างคือ ตรงนี้ไม่มีสมาชิกเลยก็ปิดไว้ ปิดเลย เพราะว่าอันนี้เป็นเซตว่าง A intersect C เป็นเซตว่าง B intersect C เป็น 8 B intersect กับ C ก็คืออันนี้เป็น 8 ก็มี 8 อยู่ตัวเดียว อย่างนี้ A intersect B A intersect B เป็น 3 กับ 5 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น 3 แล้วก็ 5 อย่างนี้นะ ต่อไปเราก็จะได้อะไรอีกล่ะ A union B A union C 4 ไม่เป็นสมาชิกของ B 4 ไม่เป็นสมาชิกของ B อะไรล่ะ A union B C ก็ต้องมี 8 อ๋อ มี 8 ทั้งหมดเลยเว้ย 4 4 ไม่เป็นสมาชิกของ B 4 ก็ต้องเป็นสมาชิกของ A นะ เพราะว่า A union B มี 4 เขาบอกว่า 4 ไม่เป็นสมาชิกของ B เพราะนั้น 4 ก็ต้องอยู่ในนี้ เพราะนั้น A ก็จะเป็นอะไรบ้างอะ A ก็เป็น 3 4 5 3 4 5 B ก็เป็นเหรอ B ก็ 7 8 B ก็ลองไปก่อนว่า อันนี้ก็เป็น 7 ได้ไหม B ก็ต้องเป็น 5 7 8 3 5 7 8 อย่างนี้ A union C เป็นอะไร 1 2 3 4 5 6 8 1 2 3 4 5 6 8 A union C เป็น 1 2 3 4 5 6 8 1 2 3 4 5 6 8 เพราะนั้นก็ต้องเป็น 1 ก็ต้องมี 1 มี 2 มี 2 แน่ ก็มี 1 มี 2 มี 8 มี 1 มี 2 มี 8 เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ 1 เพราะว่า 4 อยู่ใน A แล้ว